เปิดราคาที่ไทยแล้ว vivo Y50 และ vivo Y30 ราคาอยู่ที่ 7,999 บาท และ 6,999 บาท ให้จอ Ultra O Screen กล้องหลัง 4 ตัว เชื่อมต่อ USB Type-C แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์ เปิดราคาที่ไทยแล้ว vivo Y50 และ vivo Y30 ราคาอยู่ที่ 7,999 บาท และ 6,999 บาท ให้จอ Ultra O Screen กล้องหลัง 4 ตัว เชื่อมต่อ USB Type-C แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาทาง vivo ได้เปิดตัว Smartphone รุ่น vivo V19 ทายาท V Series ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดทาง vivo ประเทศไทย ก็ได้เปิดราคาของ Smartphone รุ่นอัปเกรดจากตระกูล Y Series ออกมาแล้วครับ นั่นก็คือรุ่น vivo Y50 ที่มีราคาอยู่ที่ 7,999 บาท และ vivo Y30 ที่มีราคาอยู่ที่ 6,999 บาทครับ ส่วนสเปคจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มที่รุ่น vivo Y50 กันก่อนนะครับ ตัวเครื่องมีขนาด 162.04 คูณ 76.46 คูณ 9.11 มิลลิเมตร น้ำหนัก 197 กรัม หน้าจอแสดงผล LCD Ultra O Screen ขนาด 6.53 นิ้ว อัตราส่วน 19.5 ต่อ 9 ความละเอียด Full HD Plus 1080 คูณ 2340 พิกเซล พื้นที่การแสดงผลคิดเป็น 90.77% ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 665 Octa Core GPU เป็น Adreno 610 ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมให้มาที่ 118 GB รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ microSD สูงสุด 256 GB ครับ บนระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย FunTouch OS 10 กล้องหลัง 4 ตัว Quad Camera กล้องตัวหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ Super Wide Angle ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้างสุด 120 องศา รูรับแสง f 2.2 กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ bokeh ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ทำภาพหน้าชัดหลังเบลอ รูรับแสง f 2.4 กล้องตัวที่ 4 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลสำหรับถ่ายภาพระยะใกล้สุด 4 เซนติเมตร รูรับแสง f 2.4 รองรับการโฟกัสภาพแบบ PDAF มีฟีเจอร์ HDR มีฟังก์ชัน AI Skin Recognition ในการตรวจจับซีนต่างๆ พร้อมปรับภาพให้สวยแบบอัตโนมัติ มีโหมด Portrait พร้อม Portrait Light Effect มีโหมด bokeh ที่สามารถปรับระดับความเบลอได้ที่ f 0.95 ถึง f 16 เลยทีเดียวครับ มีเทคโนโลยี AI Face Beauty มีโหมดถ่ายภาพกลางคืน AI Super Night และฟังก์ชัน Ultra Stable Video กล้องหน้าฝังบนหน้าจอ In Display Selfie ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีระบบปลดล็อกด้วยใบหน้า มีระบบผู้ช่วยอัจฉริยะ Jovi AI Assistant รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 และ 5 GHz และ Bluetooth 5.0 มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type-C มีทั้งหมด 2 สีคือ สีดำ Starry Black และสีม่วง Ice Blue ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์ Smartphone รุ่น vivo Y50 มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 7,999 บาท สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ มาต่อกันกับสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่น vivo Y30 กันเลยนะครับ ตัวเครื่องมีขนาด 162.04 คูณ 76.46 คูณ 9.11 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 197 กรัม หน้าจอแสดงผล LCD Ultra O Screen ขนาด 6.47 นิ้ว อัตราส่วน 19.5 ต่อ 9 ความละเอียด HD Plus 720 คูณ 1560 พิกเซล มีพื้นที่การแสดงผลคิดเป็น 90.7% ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio P35 Octa Core GPU เป็น IMG Power VR GE 8320 ให้แรมมาที่4 GB ส่วนรอมให้มาที่ 128 GB รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ microSD สูงสุด 256 GB ระบบปฏิบัติการเป็น Android 10 ครอบทับด้วย FunTouch OS 10 กล้องหลัง 4 ตัว Quad Camera กล้องตัวหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ Super Wide Angle ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลสำหรับทำภาพมุมกว้างสุด 120 องศา รูรับแสง f 2.2 กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ bokeh ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลสำหรับทำภาพหน้าช่างเบลอรูรับแสง f 2.4 กล้องตัวที่ 4 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลสำหรับถ่ายภาพระยะใกล้สุด 4 เซนติเมตรรูรับแสง f 2.4 รองรับการโฟกัสภาพแบบ PDAF มีฟีเจอร์ HDR มีฟังก์ชัน AI Scene Recognition ในการตรวจจัดซีนต่างๆ พร้อมปรับภาพให้สวยแบบอัตโนมัติ มีโหมด Portrait พร้อม Portrait Light Effect มีโหมด bokeh ที่สามารถปรับระดับความเบลอได้ที่ f 0.95 ถึง f 16 มีเทคโนโลยี AI Face Beauty กล้องหน้าฝังบนหน้าจอ In Display Selfie ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีระบบปลดล็อกด้วยใบหน้า มีผู้ช่วยอัจฉริยะ Jovi AI Assistant รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 และ 5 GHz และ Bluetooth 5.0 มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type-C มีให้เลือก 2 สีคือ สีขาว Moonstone White และสีฟ้า Dazzle และสีฟ้า Dazzle Blue ครับให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์มีราคาอยู่ที่ 6,999 บาท สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนึงนะครับ